สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนเกิดวันศุกร์นะคะเพื่อนๆในด้านความรักการงานการเงิน และเรื่องทั่วๆไปนะคะของปักหลังในเดือนพฤษภาคม 2565 พลังงานนี้นะคะหมอมินอ่าน เป็นพลังงานรวมก็คืออ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะเพื่อนๆอย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆของเรานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆก็ถ้าไม่ตรงกับทุกท่านก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ไพ่นี้เป็น vice versa นะคะ อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ ดูกันนะคะไพ่ center ของคุณ The Strength นะเพื่อนๆเนาะ ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งขึ้นมาเลยละหรือนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะต้องการหรือเรากำลังจะควบคุมจิตใจเราก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เราต้องมั่นคง เราต้องเข้มแข็งนะเพื่อนๆต้องอยู่ให้ได้เนาะ อะไรประมาณนั้นนะคะ แน่นอนละคุณจะอยู่ได้นะคะ ไพ่โยกออกมาเป็น Wheel of Fortune นะด้านความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มันไม่ค่อยนิ่ง แต่ถ้า Wheel of Fortune นะโยกกันในด้านที่ดี สิ่งต่างๆมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ อะไรที่มันเคยแย่ๆมานะเพื่อนๆนะ มันจะดีนะคะตรงนี้เนาะนะคะที่จริงไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ กงล้อแห่งโชคชะตา เป็นไพ่กรรมจักรเป็นไพ่ของดาวพฤหัส เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความอะไรก็ตามนะมันไม่นิ่งแหละ แต่ว่าไพ่นี้มันอยู่เป็นไพ่กลางๆนะคะ มันขึ้นอยู่สภาพแวดล้อมและ coaching กับไพ่ใบอื่น ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าพลังงานนี้นะคะสิ่งต่างๆที่คุณเคยลำบากมาเพื่อนๆลำบากใจ อึดอัดต้องทุกข์ทนกับความรักความสัมพันธ์ที่หวานอมขมกลืน กับความรักที่เป็น Devil นะคะเขาอาจจะคบ คุณอาจจะคบหรือเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้นะไพ่โยกกันหรือ คุณจะบอกว่าเออนี่เราเป็นตัวจริงแน่นอนละค่ะ คุณอาจจะนะคะตกอยู่ในสถานการณ์ที่รักของเรานะคะเพื่อนๆเนาะ เขาอาจจะไปมีคนอื่นเนาะคนของเราเจ้าชู้นะคะ หรือตัวเราก็ได้นะไพ่อ่านสลับกันนะคะ เราต้องทุกข์ใจต้องติดแงกอยู่ตรงนี้เราต้องการให้เขาเลือก นะคะณตรงนี้เนาะที่ผ่านมานะเนี่ยนะ มันก็ติดแงกมันมีปัญหาแต่ณตอนนี้คุณบอกว่าอ๋อคุณกำลังทำจิตใจให้เข้มแข็งมีสภาวะที่ เรานะคะอยู่กับตัวเองได้นะเราตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลว่าอ๋อไม่เป็นไรงั้นเราอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ คือกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆกลับมาสนใจในสิ่งที่เราอยากทำเรื่องเงินเรื่องงาน แต่แน่นอนล่ะค่ะไพ่ไนท์ถือถ้วยขึ้นมานะไพ่ในอนาคต คนที่ใช่ก็ยังใช่อยู่นะเพื่อนๆมันจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ ตรงนี้ไนท์ถือถ้วย จะมีคนที่กลับมาขอโอกาสจากเราได้มาคืนดีกัน มาดูตกตำแหน่งความคิดของเขา6ถ้วย เป็นสิ่งเก่าๆที่เขาอาจจะเคยนึกถึงเราในสถานะที่เราเป็นครอบเป็นครัวมั่นคงนะคะตรงนี้นะจัสติกนะบางคนมีเรื่องกฎหมายหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็นจัสติกที่โยกกับ10ถ้วยแล้วก็โยกกับ6ถ้วยพวกนี้มินว่ามีบางคนนะคะที่อยากกลับมา ตัดสินใจนะคะ เลือกเราด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ถ้าเป็นคู่กันก็ยังเป็นคู่อยู่เห็นไหมคะเพื่อนๆไพ่คิงกับควีนถือเหรียญเนาะตรงนี้ขึ้นมานะคะ คุณจะโฟกัสเรื่องที่คุณเช่นอยากทำงานหาเงินนะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาเราอาจจะมีช่วงมีจังหวะที่เราไม่ค่อยสนใจใส่ใจกันหรือเปล่า หรือเรามีทิฐิมีโก้ เราไม่คุยกันพอมีเกิดปัญหาแบบนี้เราเงียบเขาก็เงียบ ที่จริงเราอาจจะเคยพูดมาเยอะแล้ว <laughs> เนาะนะคะ ชาววันศุกร์พูดมาเยอะเหนื่อยมาแยะ ตอนนี้นั่งนิ่งๆดีกว่านะ พูดอะไร ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเคยพูดมาหมดแล้ว มันเหนื่อยนะเพื่อนๆนะ มาดูกันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคนวันศุกร์7ถ้วยที่ผ่านมาคนวันศุกร์นะคะ คุณอาจจะ คบกับใครก็ตามที่เขามีเสน่ห์นะเพื่อนๆนะ เขา friendly เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะคะ หรือเขาก็ยังมีเรานี่แหละค่ะด้วย แล้วก็มีคนอื่นด้วย เราไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร9ถ้วยแน่นอนละบางคนรักเพศเดียวกันนะคะ ตอนนี้ยุคโลกาภิวัตน์นะคะ เปิดกว้างนะคะ ชายรักชายหญิงรัก ชายรักชายหญิงรักหญิงนะ ไม่รู้หมอจะรีบไปไหนอะ รักได้หมดแหละ แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดและเสียใจก็คือความไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจต่อกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะ ไพ่ตัวนี้หมายถึงเราต้องสร้างบุญกุศลด้วยกันนะคะ 9ถ้วยไม่ว่าเรา จะดูแล take care เขาดีแค่ไหน คนคนนี้ไม่อาจเติมเต็มได้ตัวเขานะคะ ไพ่ตรงนี้แปลว่าเขาอาจจะไม่พอก็ได้นะเพื่อนๆขอดูอีกนิดนึง หรือมีทิฐิไม่ง้อเห็นไหมคะกอดอกเนี้ย เธอไม่ง้อฉัน ฉันก็ไม่ง้อเธออะไรประมาณนั้นนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ มันช่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะเพื่อนๆนะมีความรักก็ช่างเหมือนไม่มีเหน็บหนาวเหลือเกิน เราไม่เคยใส่ใจกันไม่เคยมองกันมีคนน้อยใจนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้2ดาบเนาะเป็นการตัดสินใจนะคะบางช่วงบางเวลาถ้าโยกกันขนาดนี้ มันอาจจะหมายถึงรักซ้อนก็ได้นะคะ ความรักเรามีทางเลือกตัวเลือก หรือกำลังเลือกว่าจะอยู่หรือจะไปดี ถ้าเป็นตัวเราเกิดพฤติกรรมนะคะกับคนของเราทำแบบนี้กับเรา เรากำลังคิดอยู่ว่าจะอยู่หรือจะไปดี นะคะหรือถ้าคนของเราก็แปลว่าอุ๊ย ไม่ได้ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นก็คือรักพี่เสียดายน้องนะคะครอบครัวก็อยากมีอีกคนก็อยากมีกลายเป็นว่านิ่งเงียบ นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะไม่ได้ตัดสินใจใดๆให้เราเลยอะไรประมาณนั้น แน่นอนล่ะบอกธาตุก่อนเนาะบางคนคุยกับธาตุลม ธาตุลมตุลกุมเมถุนคิงกับควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุดินก็มาเต็ม1เหรียญเหมือนกันนะคะตุลลัคนาตุลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะเพื่อนๆธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะมังกรลัคนามังกรที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ มันมีปัญหาคุณอยากได้การเคลียร์ใจนะคะบางคนที่นิ่งเงียบไปเมื่อไหร่จะกลับมาเคลียร์เมื่อไหร่เธอจะเคลียร์กับฉันอะไรประมาณนั้นที่ผ่านมา ถ้าไม่โอเคคุณก็อยากจะ ตัดปัญหาออกไปเพราะปัญหามัน เรารู้ทุกอย่างเลยเพื่อนๆ The Hangman เนี่ย เห็นไหมคะแสงสว่างอยู่ที่หัวเขาอ่ะ เขารู้ทุกอย่างเขารู้นะว่ามันจะเป็นไปยังไงแต่ครอบครัวทำให้เราตัดไม่ได้หรือพลังงาน Devil นะคะ มันช่างเป็นกิเลสตัณหาบางสิ่งบางอย่างทำให้เราตัดยากเพื่อนๆก็ติดแงกอยู่เงี้ยแหละนะคะ ที่ผ่านมามันรู้สึกมันทุกข์ใจเหลือเกิน นะคะ วนไปเวียนมานะคะ ตรงเนี้ย ความรักบางคนก็เจอคนที่มีเจ้าของ หรือบางคนนะคะที่อ่านนี่แหละ นะคะ เรานี่แหละเป็นครอบครัวนะคะ รักกันมานานคบกันมานาน นะคะ ก็ไว้ไปไปกลับกลับนะคะ กับรักสามเศร้าเราเนี่ยแหละนะคะ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ความรักที่ผ่านมามันอาจจะจืดชืดเย็นชา หรือบางคนไปไหว้พาขอพรนะคะ คนเราบางครั้งศีลไม่เสมอกัน คุณเห็นไหม The Devil เนี่ย <coughs> เป็นดาวราหูก็ได้ ที่จริงท่านก็ไม่ได้ร้ายอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆเนาะ ท่านแค่จะมาเตือนสิ่งที่ทำอะไรก็ตามให้คุณมีสตินะคะ ถูกไหม อันนี้ก็คือ Hierophant คือไพ่พระสังฆราชา มารก็คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ทั้งดีและไม่ดีนะคะ เพียงแต่ถ้าใครมีบุญกุศลทางด้านธรรมะมากนะคะ เราก็จะมีสติปัญญาเราจะไม่อยากทำอะไรที่มันไม่ดีมากหรอกค่ะเพื่อนๆเนาะ แต่ไอ้เล็กๆน้อยๆโกรธงอนเนี่ยใครก็เป็น แต่ถ้าผิดศีลกาเมหรืออะไรมากมายลุ่มหลงขาดมัวเมาขาดสติอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าคุณนะคะเป็นครอบครัวแล้วนะคะ คนรักนี่หาง่ายนะ แต่คนที่รักเราจริงเคียงบ่าเคียงไหลเวลาเราทุกข์โศก เวลาเราเจ็บป่วยงานไม่มี คนที่ไม่ทิ้งเราตอนนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นครอบครัวเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆตรงนี้ท่านเตือนเรื่องสติ มินขออนุญาตเก็บ มาดูกันว่าคนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณมีประเด็นเนี่ยนะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆถ้ามีประเด็น แต่ถ้าใครที่มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะคะ ครอบครัวคุณก็ยังเป็นครอบครัวที่ดี เพียงแต่การลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างท่านเตือนเรื่องสติ การใช้เหตุผลนะคะ เพื่อนๆเตือนตัวเองสม่ำเสมอนะคะ ตรงนี้เนาะบางช่วงบางเวลามารมาลองใจดูซิครอบครัวนี้มีความสุขมากไหมจับมือกันแน่นไหมฉันจะแทรกกลางระหว่างเธออะไรประมาณนั้นนะคะ ขอดูว่านะคะเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ The Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หรือคนที่ง้อไม่เป็นนะคนที่ ทำงานเก่งนะคนนี้มีความรับผิดชอบ แต่ถ้าเรื่องความรักเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกก็ได้นะเพื่อนๆหรือเขาไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆก็ได้ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ เห็นไหมตกตำแหน่ง6ถ้วยคิดนึกถึงนะคะ ปากแข็งนะคะแต่ใจนึกถึง <laughs> กิ้งถ้วยนะเพื่อนๆตรงนี้นะมันเหมือนเขายังรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้เขาก็บอกเขาเหงาเขาน้อยใจเหมือนกันนะเพื่อนๆที่ห่างออกมา เนี่ยกำลังจะไปง้อใครหรือรอใครมาง้ออยู่มันเป็นไพ่ของคุณเลยเนี่ย ตกตำแหน่งอนาคตด้วยใบนี้นะเห็นไหมคะ นะคะ ขอดูอีกนิดนึง 3ไม้เท้านะคะ เมื่อก่อนที่ผ่านมาความรักอาจจะบางคนอยู่ไกลกัน หรือบางคนทำงานมากนะคะ ไม่มีเวลาให้กัน หรือบางคนนะคะในช่วงที่เรา ไม่เข้าใจเพื่อนๆห่างไกลด้วยหรือใกล้กัน แต่เรารู้สึกห่างเหินมีคนมาแทรกก็ได้ หรือเขาอาจจะ หลงมัวเมากิเลสตัณหาไปเจอคนอื่นแล้วไปไม่ได้ดีนะคิดถึงเราสิคะคิดถึงการมีครอบครัว The World นะคะ ตรงนี้คือการได้ไปเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะทุกคน นะคะมีทั้งข้อดีและข้อเสียสิ่งที่เขาคิดว่าดีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพื่อนๆตอนนี้เขาน่าจะ มันเป็นไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายมันตื่นรู้นะคะเรียนรู้อะไรจากโลกภายนอกเยอะ อย่าใช้อารมณ์นะคะในการตัดสินใจเนาะฟังเหตุฟังผลนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนบางคนมีเรื่องคำพูดคำจาระวังอารมณ์ร้อนนะคะ ขอดูว่าคนที่คุณรักคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะเขาอยากไปต่อหรือพอแค่นี้อยากเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาไหม ตกตำแหน่งความคิดเขาเป็น6ถ้วยนะเพื่อนๆกับจติก นะคะตอนนี้กำลังคิดทบทวนด้วยเหตุด้วยผลชั่งใจอยากได้ความยุติธรรมอยากได้ความเข้าใจ นะคะขอดูกันว่าเขาคิดยังไงคุณบ้างนะคะ2ไม้เท้านะคะบางคน ทำงานอยู่ไกลกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ นะคะบางคนกำลังรอนะคะบางคนอยู่ต่างประเทศต่างชาติหรืออยู่ไกล รอสื่อสารรอติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอเคลียร์ใจนะคะรอให้อะไรมันโอกาสมันเอื้ออำนวยก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอดูอีกนิดนึงเขาคิดยังไงเขาบอกว่าคุณก็เป็น Empress ของเขาแหละไม่มีใครดีที่สุดเท่าคุณหรอกเพื่อนๆ บางคนอาจจะหลงไปบ้างนะคะเนี่ย The Empress นะคะคุณเป็นคนที่ใช่เป็นเบอร์หนึ่งเป็นคนที่ดูแลเขาดีที่สุดนะคะใส่ใจเขา ไม่มีใครดีเท่าชาววันศุกร์นะคะ ขอดูนิดนึง The Judgment นะคะการรื้อฟื้นนะคะการคิดการมีสติทบทวน นะคะบุญกรรมสัมพันธ์กันบุญกุศลที่คุณทำร่วมเขาหรือสิ่งที่พวกคุณยังเป็นนะคะคู่วาสนาคู่กัลยาณมิตรกันอยู่นะคะทำให้เขาได้ตื่นสติอยากรื้อฟื้นอะไรที่มันดีๆก็คิดได้ละตอนนี้นะคะ คิดได้ไม่พอรู้สึกตัวเองก็ผิดด้วยนะคะ ไพ่พวกนี้คือแบ่งรับแบ่งสู้บางคนนี่ไม่รู้หรอกค่ะตัวเองผิดนะคะถูกไหมคนแบบนี้ นะคะพูดไปเลยว่าบอกยาก ขนาดตัวเขายังไม่รู้ว่าเขาทำผิดถูกไหมคะเพื่อนๆแต่ถ้าบางคนรู้ว่าตัวเองยังผิดอยู่เราก็มีส่วนผิดอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาก็มีสตินะคะเขาก็จะลึกรู้ได้ว่าอะไรควรไม่ควรนะเนาะเขาคิดถึงคุณนะ เพื่อนๆ โอเคนะคะขอดูนี่ค่ะ Strength นะคะเขาอยากวนกลับมานะ สับสนเลยตอนนี้ The Moon ชาวมีนลัคนามีนสับสน นะคะกับความรักความสัมพันธ์กลับมานะแต่ปัญหาที่เราเคยเป็นอยู่มันจะเคลียร์ไหมนะคะคุณอาจจะมีปัญหาที่คุณเป็นปัญหากันเรื้อรังทัศนคติไม่ตรงกันในบางสิ่งบางอย่างก็ได้บางคนมีฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่คุณพี่คุณน้อง ทำให้มีปัญหาทับถมเข้าไปใหญ่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะหนึ่งถ้วยนะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นึกถึงครอบครัวนะคะ ตรงนี้คุณคือความเติมเต็มของเขาจัติกนะคะการตัดสินใจเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้ไม่มีการรีกันมันเหงามันคิดถึงการที่เราบางคนอาจจะมีปัญหา ที่กิเลสตัณหาพาไปอาจจะไปยุ่งเกี่ยวคนอื่นคุณจะรื้อฟื้นคุณจะตื่นได้ แต่ถ้าแฟนเราหรือตัวใครสักคนที่ทำเราเจ็บนะเพื่อนเขาก็รู้แล้วว่าคุณมีค่านะคะแต่จะมาในเวลาที่สายไหมในเวลาที่คุณรักตัวเองไหมอะไรประมาณนั้นก็ได้ เดี๋ยวขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์คนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้าง ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ หนึ่งถ้วยนะคะคือการเริ่มต้นใหม่นะคะหนึ่งถ้วยนะเริ่มต้นใหม่ นะคะ แปดไม้เท้านะคะคือการสื่อสารการพูดการคุยเจรจานะคะ การทักนะคะเข้ามาได้หมด The Star นะคะชาวกุมลัคนากุม The Star นี่ ถามว่าคุณอยู่ได้ไหมชาว นะคะชาววันศุกร์คุณอยู่ได้นะเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยถูกเทหรือเทบางสิ่งบางอย่างนี้ แต่ตอนนี้คุณบอกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตนเองคุณมีความสบายใจขึ้น ชีวิตคุณก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินกับการรักตัวเองใส่ใจตัวเอง นะคะพอไพ่พวกนี้ขึ้นมาแปลว่าเรามีความสบายใจเราไม่ได้โหยหาไม่ได้เจ็บปวดแล้วค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ8เหรียญนะคะไพ่พวกนี้คุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเพื่อนๆ The Magician นะคะ คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละไม่ใช่ไม่รู้นะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะหนึ่งไม้เท้านะคะ9เหรียญเดี๋ยวมินขออ่านไพ่รวดเดียวนะคะควีนถือไม้เท้า4ไม้เท้า10เหรียญ The Judgment The Emperor นะคะThe Hermit นะคะเพื่อนๆตรงนี้ มินขออ่านประเด็นนี้นะคะ1คนที่คุณรู้สึกว่าคุณโสดโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจโสดก็ได้นะเช่น คุณเทบางอย่างทิ้งไปหรือถูกเทก็ได้ณตอนนี้คุณบอกว่าคุณสบายใจเพื่อนๆที่อยู่กับตัวเองคุณไม่ได้โหยหาแม้กระทั่งคนเก่าที่เขานึกถึงคุณ เขาอาจจะนึกถึงคุณนึกถึงในสิ่งที่คุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาเพื่อครอบครัวทนเขามานานแต่ณตอนนี้ที่คุณอยู่ได้เขากลับนึกถึงเราแต่ว่าตัวคุณเป็น The Star กับ9เหรียญพวกนี้ และ Judgment คุณรู้แล้วคุณตื่นนะคะเพื่อนๆรู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณบอกคุณไม่ได้โหยหาไม่ได้เจ็บปวด เผลอๆนะเพื่อนๆดู10 9เหรียญ10เหรียญ8เหรียญโอ้โหนะคะความรักคุณไม่โอเคแต่คุณสบายใจมีเงินมีงานมั่นคงขึ้นร่ำรวยนะคะเพื่อนๆไพ่ตรงนี้ของคุณขึ้นมาเยอะมากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก้าวหน้านะคะเรื่องเงินเรื่องงาน มีคนบางคนจะทักทายคุณมาแต่ตัวคุณกลับคิดว่าเอ้ยคุณอยู่คนเดียวก็สบายใจคุณจะดูผลการกระทำเขามากกว่าคุณอาจจะนิ่งๆเงียบๆเพื่อทบทวนบางสิ่งบางอย่างแต่แน่นอนล่ะค่ะ ความรักคือความเข้าใจค่ะเพื่อนๆพวกคุณจะได้คืนดี แต่คุณไม่ได้ เจ็บปวดหรือใส่ใจนะคะคุณจะปล่อยวางได้ใครมาก็มาไม่มาก็คือหมดวิบากกรรมต่อกัน หันหน้าไปใส่ใจเดินหน้าเพื่อความมั่นคงเรื่องเงินเรื่องงานของเรา นะตรงนี้นะคะแต่ถ้าคนโสดแน่นอนเราว่าคุณหล่อมากคุณสวยด้วยคุณรวยด้วยสร้างความมั่นคงหน้าที่การงานโตนะคะแต่แน่นอนล่ะ มีคนคุณมีเสน่ห์นะมีคนเข้าหาเราแต่เรารักที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่านะตรงนี้อย่ารู้ค่านะที่มินเห็นบ่อยๆบางคนทำไมรู้ค่าในเวลาที่สายนะมักจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่า นะคะ เพื่อนๆชาววันศุกร์ คิงนะคะเพื่อนๆคิงถือไม้เท้านะคะออกมาใบแรก The Sun นะคะ1ถ้วย Justice 2ถ้วยนะคะ3เหรียญนะคะ โอเคค่ะความรักนะคะ ถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้นะคะถ้าใครมีปัญหาที่อย่างที่มินอ่านมานะคะไพ่ตัวนี้คือความรักความยุติธรรมความเข้าใจได้กลับมาคืนดีนะเพื่อนๆเริ่มต้นใหม่ จุดอ่อนจุดดีจุดเสียอะไรบางอย่างพวกคุณจะ มากลับมาคุยกันใหม่นะคะถ้าใครทำไม่ดีมินว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ความรักนะคะเมื่อ ใจเราเจ็บใช้หัวใจมากเกินไปลองใช้เหตุผลดูนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาบอกเราแต่แน่นอนล่ะ The Sun ขึ้นมาค่ะความสุขความสว่างความดีงามทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลอยู่ข้างเราค่ะเพื่อนๆถ้ามีปัญหาอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะคะใช้เหตุใช้ผลเนาะ แต่อะไรก็ตามมินว่าจะมีคนนะคะได้คืนดีกันสำหรับบางคนแต่ถ้าสำหรับคนนะที่โสดแน่นอนละคุณจะมีคนเข้าหาคุณ นะคะแต่ว่า keyword ที่มินเห็นไพ่สุดท้ายที่มินเปิดมันเหมือนคุณรักที่จะอยู่กับตัวเองพักเบรกพักใจหน่อยนะใครมาก็คุยนะแต่เรายังไม่ได้รีบร้อนมากกว่านะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาส่วนเรื่องงานนะเพื่อนๆจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะงานมีปัญหาแต่ที่สุดมันจะถูกเคลียร์ได้ดวงชะตาเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีบางคนอาจจะต่อยอดธุรกิจนะคะบางคนอาจจะคิดว่าทำงานนะคะออกมาเพื่อทำงานกับครอบครัว ไพ่พลังงานมันดีมากๆเรื่องเงินเรื่องงานแม้กระทั่งความรักอดีตที่ผ่านมามันก็นะให้จบไปเพื่อนๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอบคุณมากมายนะคะวันศุกร์ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID ไลน์มินนะคะใต้วิดีโอคลิปก็มีเนาะค่ะครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะชอบช่วยกด Subscribe นะคะเพื่อนๆนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ